ปิดฉากปี สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะว่าตอนที่เจอกันก็คือเดือนธันวาพอดี
เออ
ใช่ค่ะระหว่างระหว่างพี่กวางกับหวานก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ติดใจกัน หรือว่าค้างคาใจอะไรเงี้ย
อืมอืม
ปี หกเจ็ด หมอดูก็บอกว่าจะมีแฟน
เออ
หลายๆหลายๆเรื่อง
ก็ ก็อย่างที่เคยวันนั้นไปออกโต๊ะหนูแหม่มอะนะคะก็ก็ก็แจ้งไปแล้วว่าคุณแม่กับพี่กวางก็มีโอกาสได้เอ่อคุยกันนะคะเคลียร์กันแต่ว่าระหว่างหวานกับพี่กวางอะค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้มี return ค่ะใช่ค่ะต่างคนต่างไปค่ะ
อืมอืม
ก็คือชัดเจนทั้ง
อืม
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูดคุยกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่ว่า
อืม
ระหว่างระหว่างพี่กวางกับหวานก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่ติดใจกัน หรือว่าค้างคาใจอะไรเงี้ยลงตัวหมดแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการปิดฉากปี
อืมอืม อืม
สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะว่าตอนที่เจอกันก็คือเดือนธันวาพอดี
เอออืม
ใช่ค่ะก็ต่างคนต่าง move on ไปตาม
ค่ะ
way ของตัวเองค่ะจริง
เออ
ๆ ก็มีคนคุยนะคะก็ก็มีบ้างนะเนาะสวยเนาะ
เออสวยเลยอ่ะสวยเลย
สวยเนาะ เพราะเราสวย เพราะว่าเราสวยมาก
เออ
มีบ้างค่ะมีบ้างมันหวั่นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่
เออ อืม
ที่มันจะมีคนแวะเวียนเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือยังเป็นเป็นเพื่อนเป็นเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ถ้าถ้าเจอเฉยๆโอ้ยไม่มี
อุ๊ย คุณแม่บอกว่าหล่อมาก
เนี่ยเสียงตะโกนมาจากข้างหลังกล้อง
เสียงเสียงสวรรค์ค่ะเออ
เสียงคุณแม่เหรอคะอ๋อหูฝาดหรือเปล่า
เออ
ไม่ก็คือก็คือเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่กันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้
ค่ะ
ค่ะอืม
ยค่ะไม่ไม่ได้ตอบแบบ ไม่ได้ตอบแบบดารา
ดารา
อืมอืม
นะแต่ว่าณ
เออ
อืม
วันนี้มันมีอัปเดตแค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ยังไม่เคยเจอ
อืม
อ้าวแล้ว
อ้าว
อ่า
คุณแม่รู้ได้ไงว่าหล่อ
แต่แม่บอกหล่อมาก
แม่แม่แซว
อ๋
เอ
แม่แซว
อ
อ
เฉยๆ
คุณแม่อยาก คุณแม่มีคำถามไหมคะคุณแม่มีคำถามไหมคะ
คุณแม่อยากออกมาตรงนี้ไหมคะ
อ่า
อ๋อหวานร้อน หวานร้อนพี่พี่ไม่ร้อนเหรอ
เออ
มัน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 เพิ่งมันเพิ่งเริ่มจริงๆอะค่ะมันมัน
อืมอืมอืม
มันยังบอกอะไรไม่ได้เลยอะค่ะเดี๋ยวไว้แบบ
ค่ะ
ถ้ามันมีอะไรอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องห่วงคือหวานถ้าหวานแบบ มีแฟนใหม่หรือว่ามีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หวานประเภทแบบชัดเจนระดับเอช
เออ
ดี อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวโพสเองเลย
เราจะเราจะไม่ปิด
เออ จะโพสต์นะคุณแม่สัญญา
เราจะโพสต์
โพสต์
กันแล้วนะ
เราสัญญากันเลยว่าเราจะโพสต์
เออ
เออ
ได้ก็คือก็คือโพสต์ลงไอจีปกตินะอ่าเอาแคปชั่นอะไรดีอะ
เออ เออ อ่าเป็นหัวใจดวงเดียวพอเลยพี่
แต่
โอเค
หวานทุก
เออ
สัญญาตามนี้
คนโอเคเลยเออ
แต่ว่าหล่อหล่อจริงตามที่แม่บอกใช่ไหม
ไม่รู้
เออ
อยู่ในวงการไหมคะอยู่ในวงการไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
อ่า
แม่แม่บอกว่าเลยนะคะเมื่อกี้
ไม่
เออ เอาละเอาละ
เริ่มเลย
เออ
หวานรู้สึกว่าเวลาที่หวานไปในในที่สาธารณะอะค่ะหวานสบายใจคือหวานไม่ได้แบบว่า
อืม
ปิด
หวานหวานหวานโสดใช่ไหมคะหวานก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็อยากใช้ชีวิตไปตามปกติที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นเพื่อนกันอยู่มันเป็น
อืม
อ๋อ
เพื่อนกันจริงๆใช่
เออ
detail ตอนนี้เป็นเพื่อนยังไม่ขยับ
ใช่แล้วไม่ได้ตอบแบบดาราด้วยนะตอบอย่างความจริงใจ
เออ เออ
ถ้ามีตามสัญญาเลย
เออ อ่า
ว่าจะมามาแบบไหนมานะนะคะ
ลูกคู่
ลูกคู่
แล้วก็เป็นหัวใจดวงเดียว
เออ อ่าพี่หวานคิดว่า
อ่ะแล้ว
ไม่พูดเยอะ
วาเลนไทน์จะได้ปฏิบัติภาพนี้ไหมคะ
เออ
ก็ไม่แน่
จะได้มีภาพนี้
ตอบยากมากเลยอะทำไมวันนี้รู้สึกว่าแบบจะตอบคำถามยากจัง วาเลนไทน์หวานก็พยายามทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ามัน
เออ
ค่ะ
เป็นแค่วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออ
ใช่
อืม
แล้วเปิดพอเปิดปุ๊บพี่หวานจะให้ชื่อพวกเราด้วยไหมคะ
ต้องให้
อ่
โอเค
ค่ะ เพราะว่าเราทุกคนอยู่กันมาในทุกลำดับของชีวิตอยู่ใน
า
chapter ใช่ไหม
เออ
ถ้าตั้งแต่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ถ้ามีอะไรดีๆอ่ะรับรองว่าเราก็ต้องไปด้วยกัน
เอ
เออ
ใช่
อแอบ
ตอนนี้แบบว่าฉันยังไม่มีใครตามเพลง
เออ
โสดแบบนี้กำลังสบาย
อ่า
เหรอ คือจากจากเรื่องเก่าอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรามีเป็นคนใหม่
อืม
มันไม่น่าเชื่อเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีการเติบโตขึ้นในในรูปแบบที่ตัวเราเองก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการใช้ตรงนี้
อืม อืม อืม
มากกว่าตรงนี้มากขึ้น
อืมอืม
เมื่อก่อนแสดงว่าเมื่อก่อนใช้ใจนำสุด
โอ้โห ก็เท่าที่ดูมามันก็น่าจะใช่
อืม
ๆสุด
ใช้ใจแล้วนะ ใช่ค่ะก็
เออเออ
เราเคยผ่านอะไรที่มันมันรีบร้อน
ๆค่ะ
แบบ
อืม
ที่คนชอบบอกสายฟ้าแลบหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือถ้าในในตอนเนี้ยค่ะ มันจะไม่มีเรื่องแบบนั้น
จะไม่มีน้ำหวานเวอร์ชันนั้นอีกต่อไป
อืม
ไม่มีค่ะ มันมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไป
เออ
ค่อยๆดูไป ถ้าไม่ใช่คนนี้ มันก็จะต้องมีคนของเราเข้ามาสักวันหนึ่งแหละ
อ่า
ปีหกเจ็ดหมอดูก็บอกว่าจะมีแฟน
เออ
ให้มันมีก่อน
เออ
<laughs> รู้ว่าแบบว่าหลายคนเป็นห่วงค่ะใช่หลายคน
เชียร์ใช่ใช่
เออ
เป็นห่วง แล้วก็อย่างวันนี้มางานก็ได้เจอกับพี่ๆหลายคนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เข้ามาเป็นห่วงเรา
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เขาเห็นเรายิ้มอะไรเงี้ยค่ะเขาก็โอเคขึ้น
อืม
เออ